สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 3 กับ 7 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 211 786 สำหรับ 21 นะครับผมจะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 17 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 786 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทาง 7117 นะครับผมเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเกือบแตกนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 874 ออก 786 ผิดไปตัวเดียวนะครับผมสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะจะมี 2 1 6 8 1 5 นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 1 และก็ 6 แอดมินจะกัน 2 ให้ 2 คู่นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม มี 1 2 1 4 1 5 1 8 และก็ 19 19 16 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ 6 6 จะมี 6 2 6 3 64 65 และก็ 67 สำหรับสายเบิ้ลนะตามตัวเลยนะครับผม 11 22 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางเป็นชุดวินนะครับผม 845 นะครับผมกลับได้นะครับผม 6 ประตู 314 915 864 012 และก็ 216 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนาแอดมินลืมกัน 2 ให้นะครับผมขอโทษนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม 24 แล้วก็ 28 นะครับผม แอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่10วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผมกับ 6 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 14 15 และก็ 18 นะครับผม สำหรับ 6 มี 63 64 และก็ 65 ชุดกันมี 24 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับตัวกัน เบิ้ล 1 1 2 2 3 ตัวนะครับผม 8 4 5 9 1 5 8 6 4 0 1 2 นะครับผม 2 1 6 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ